ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่ปูเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปนี้สิพาแม่น้องมาเบิ่งเด้อว่า อันต้นหมากองุ่นนี่เฮ็ดจั่งใดเราจะอยากให้อันลูกเขาออก เยอะเนาะ พอเอ่อ นี่จ้าที่มาเบิ่งว่า องุ่นจะสูงนิดนึงเนาะนี่อยู่ตรงนู้นเลย องุ่นเนี่ยแม่ปูปลูกไว้อันกินส้มเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มักกินให้มันสุกเนาะมันหวานเกินไง แม่ปูก็ปลูกไว้จักหน่อย เก็บอีกหน่อยแล้วเก็บไปกิน ไปกินกับส้มสินะ คือบักม่วงบ้านเฮาซะอยู่นี่ก็ ใส่หมากองุ่นแทนสินะจ๊ะ แดดแรงมากเลย ต้องทาครีมกันแดดเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะ ตอนนี้ที่เดนมาร์ก นี่เด้อจ้า มันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าองุ่นเนี่ย ถ้าเกิดมีกิ่งออกมาเยอะๆแบบนี้แม่ปูก็จะหักออกเลยนะจ๊ะนี่ อันนี้เขาไม่มี เขาไม่มีลูกมีอะไรเนาะ เราก็หัก ออกไปอย่าให้เขาเกิดขึ้นมาเยอะยอดเนี่ย พอมันสิไปแย่งการเจริญเติบโตไปทำให้ อันอื่นที่เขามีลูก ไปแย่งอาหารเขาสิเนาะ แม่ปูก็ แม่ปูต้องแบบว่ามาเก็บออกตลอดด้วยจ้ะนี่ เก็บออกตลอด ใบเบยอะไรเงี้ย บางเทื่อใบมันเนี่ยนะ เอาไว้ไอ้รองตะกร้า เวลาเราไปเก็บเห็ดพี่น้อง ตอนนี้เห็ดยังไม่มานะคะ เห็ดเดนมาร์ก นี่จะเฮากันลีออกไปใบแบบนี้ เก็บออกไปเยอะๆ อันนี้ไม่มี ไม่มีลูกไม่กลัว อ๋อมีมี พยายามเก็บไอ้ที่เขาไม่มี ไม่มีลูก ไม่มีอะไรเนี่ยจะออกไป กิ่งนี้ก็ไม่มีอะไร เด็ดออกไป เด็ดลงมาพี่น้องนี่ อยู่ไปก็ ทำให้องุ่นเราไม่โตนะ ทำให้ลูก อันอื่นมันโตช้าเนาะ นี่เราเก็บออกมาพี่น้องนี่ นี่ตอนมันออกมาใหม่ๆนะ แม่ปูก็มาเด็ดออกอยู่เรื่อย เอาออกไป เยอะเลยนะ มีหลายพวงอยู่นะ ข้างบน อันนี้เขาก็ไม่มีแล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็เด็ดออกไป นี่ แดดดีมาก นี่เด้อจ้าองุ่น พยายามเด็ดยอดเขาออกเนาะ องุ่นจ้ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไป คลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เอาไปทำ เอาไปหมักไว้ ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ แล้วปูก็จะมีตะกร้าในนี้ โอ้สิ นี่ หน้าฟ้าใหม่แล้วก็จะได้เอามาปลูกผัก